ความคืบหน้ากรณีที่ชาลีเคิร์กจำได้ไหมครับ เป็นนักเคลื่อนไหวนะครับ เป็นนักเคลื่อนไหววัย สามสิบเอ็ด ปีชาวสหรัฐ และก็อยู่ฝากฝั่งขั้วขวาคืออนุรักษ์นิยมนะ เป็นหนึ่งสมาชิกของพรรครีพับลิกัน และก็ใกล้ชิดกับทรัมป์ด้วยถูกสังหารที่ยูทาห์นะครับ ทีนี้ปรากฏว่าเวลาผ่านพ้นไปล่าสุดนะครับ รอยเตอร์สรายงานครับว่า นี่ครับ รอยเตอร์สรายงานนะครับว่าแคทพาเทล ผู้ในการ เอฟ บี ไอ นะครับแถลงว่า นี่คือไทเลอร์โรบินสันวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับเป็นผู้ต้องสงสัย ในการลอบสังหารชาลีเคิร์กนักเคลื่อนไหวอนุรักษ์นิยมนะครับ หลังจากถูกคุมตัวในตั้งแต่คืนวันพฤหัสบดีประมาณสัก สามสิบสาม ชั่วโมงหลังเกิดเหตุยิงนะครับ เอ่อ เอฟ บี ไอ ได้รับเบาะแสมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครั้งด้วยกันในวันศุกร์ มากที่สุด นับตั้งแต่เกิดระเบิดที่บอสตันมาราธอนปี สองพันสิบสาม นะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานเพิ่มเติมนะว่า นี่นะครับ นี่คือนี่คือโฉมหน้าของไทเลอร์โรบินสันนะ มีรายงานเพิ่มเติมจากสเปนเซอร์ค็อกซ์นะครับสเปนเซอร์ค็อกซ์ผู้ว่าการรัฐยูทาห์บอกว่า ตัวของไทเลอร์โรบินสันเนี่ยนะครับถูกจับกุมหลังจากญาติและเพื่อนไปแจ้งสำนักงานนายอำเภอท้องถิ่น นะครับว่าเขาเนี่ยสารภาพกับพวกญาติญาติบรรดาญาติญาติ และก็เพื่อนๆ หรือไม่ก็ประมาณว่าบอกเป็นในว่าเขาเป็นคนลงมือนะครับแล้วแน่นอนว่า กลุ่มญาติกลุ่มเพื่อนมาบอกเจ้าหน้าที่นะครับผู้ว่าการรัฐยูทาห์บอกว่าผมขอขอบคุณครอบครัวของไทเลอร์โรบินสัน ที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องในคดีนี้และสามารถนำตัวเขาเข้าสู่กระบวนการบังคับใช้กฎหมายได้นะครับแล้วภาพภาพนี้ท่านผู้ชมฮะสเปนเซอร์ต็อกส์นะครับสเปนเซอร์ค็อกซ์บอกว่า ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับที่เผยแพร่สู่สาธารณะบางส่วนเนี่ยนะและหลักฐานที่รวบรวมจากโปรไฟล์ผู้ต้องสงสัยบน Discord ภาพนี้ด้วยนะ ช่วยให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อมโยงเขากับกับอาชญากรรมได้ นะครับแต่ว่าผู้ว่าการรัฐยูทาห์ยังปฏิเสธยังไม่ทราบถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้ นะครับเดี๋ยวตามเรื่องนี้ต่อไป มีรายงานเพิ่มเติมว่าปลอกกระสุนอันหนึ่งที่จริงเนี่ยนะ มันมีข้อความเขียนว่านี่ไงพวกฟาสซิสต์ ฟาสซิสต์จับสินะครับก็เป็นแง่มุมแหลมคมทางด้านการเมืองนี่แหละ ท่านผู้ชมฮะดังนั้น รอดูนะครับในขณะเกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย ยังอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นเอง เป็นนักศึกษาปีที่สามในโครงการฝึกหัดช่างไฟฟ้าที่วิทยาลัยเทคนิคดิกซี่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบมหาวิทยาลัยของของรัฐยูทาห์โอ้ไม่น่าเชื่อเนอะ นี่นะครับ ไม่เคยมีประวัติเกิดก่ออา <coughs> ไม่เคยมีประวัติก่ออาชญากรรมด้วยนะครับตามดูต่อไปครับ